สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกันตพิษประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัด และคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับในระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายไตรรัตน์ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธาน ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ของกระทรวงมหาดไทย ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการ ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช การประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การดำเนินการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับในระดับจังหวัด เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ และให้เกิดผลดีต่อนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นนักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ม สาม เป็นการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีนโยบายให้นักเรียนกลุ่มดังกล่าวเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ช่วยลดปัญหาทางสังคมในพื้นที่ ทั้งนี้ในภารกิจของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มีหน้าที่สนับสนุน แนะนำเรื่องสิทธิหน้าที่ตามกฎหมาย การใช้แรงงานเด็กทำงาน สิทธิประโยชน์ต่างๆ และจัดทำสื่อวิดีทัศน์เพื่อเผยแพร่ให้ผู้บริหารโรงเรียนและครู แนะนำรวมถึงกลุ่มนักเรียนเป้าหมายวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกันตพิษประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวจารุวรรณขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมการตรวจประเมินมาตรการป้องกันควบคุมโรค สำหรับสถานประกอบการ โรงงาน ออนไซต์กับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจเยี่ยมการดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคสำหรับสถานประกอบการ โรงงานเพื่อเฝ้าระวัง ป้องกัน และการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และให้คำปรึกษาแนะนำแบบ Coaching Training มาตรการ Bubble and Seal ในสถานประกอบกิจการในพื้นที่ตำบลที่วัง และตำบลถ้ำใหญ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีลูกจ้างเกี่ยวข้องจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบแปด คน เป็นลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวน สามร้อยสี่สิบหก คน เป็นลูกจ้างสัญชาติเมียนมาจำนวน สามสิบ คน เป็นลูกจ้างสัญชาติลาวจำนวน สอง คน มีที่พักอาศัยให้กับลูกจ้างได้พักอาศัยในบริเวณโรงงาน และมีลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์จำนวน สี่ คน มีประกาศมาตรการในการป้องกันหรือเฝ้าระวังการระบาดของโรค โดยแจ้งให้พนักงานทราบเป็นลายลักษณ์อักษร มีการจัดเตรียมสถานที่กักตัวให้กับพนักงานในกรณีพบผู้ติดเชื้อ มีการคัดกรองลูกจ้างและบุคคลภายนอกให้ทำการวัดอุณหภูมิ ล้างมือก่อนเข้าพื้นที่ ซึ่งพนักงานทั้งหมดของบริษัทได้รับการฉีดวัคซีนแล้วแต่ยังไม่ครบทุกคน การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชในสัปดาห์นี้ ลูกจ้างยื่นคำร้องเรียกรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินจำนวน สอง ราย เป็นค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และค่าชดเชยจำนวน สามหมื่นเก้าพัน บาท รับคำร้องเรียนเกี่ยวกับสภาพการจ้างจำนวน สอง ราย รับรายงานตัวลูกจ้างในกิจการประมงทะเลจำนวน หนึ่ง ลำ ลูกเรือจำนวน สี่ ราย ทั้งนี้การรายงานตัวของลูกจ้างเป็นไปตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานประมงทะเล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กำหนดให้นายจ้างจะต้องนำลูกจ้างไปรายงานตัวต่อพนักงานตรวจแรงงานปีละหนึ่งครั้ง การดำเนินการตามนโยบายเร่งรัดดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์โดยเร็วสำหรับประจำสัปดาห์นี้ ได้ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ภายใน สามสิบ วันจำนวน หนึ่ง ราย รวมเป็นเงินทั้งหมดจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท มีการดำเนินคดีนายจ้างฐานฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวน หนึ่ง ราย ในกรณีไม่จ่ายค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และเลิกจ้างลูกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของชาวแรงงาน และเป็นกำลังใจให้ทีมสร้างสรรค์ข่าวจังหวัดนครศรีธรรมราชกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ